ทางสาย
สวัสดีฟ้าใส
ฟ้ายิ่งใสในกลาง
วันนี้ลุงหมอจะไปทอดกฐิน
ทรัพย์สมบัติมากมาย
ที่ธุดงคสถาน
รวย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
รวยรวยสาธ
นะ ซึ่งเป็นสาขาของวัดพระธรรมกาย
ุ สา ธุ สา
ก็
ธ
ป้าปุอนกับลุงหมอ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
ก็ร่วมบุญเป็นประธาน อ่า ประธานรองกฐินกองเล็กๆ ร่วมบุญกองละ หนึ่งพัน ก็ได้เดินริ้วขบวน ทั้งสองคนเลยนะ ก็ เดี๋ยวก็จะออกไปละ เอาบุญมาฝากฟ้าใสด้วย วันนี้ก็มีคนมาจัดร้านกันเยอะเลย ออกร้านสร้างทานบารมีกันเยอะ ปีนี้ลุงหมอไม่ทัน เอาไว้ปีหน้านะ ก็นั่นแหละ ลุงหมอก็ยังย้ำคำเดิมนะ บุญอยู่เบื้องหลังของความสุขความสำเร็จในชีวิตนะ จะอยู่ในฐานะใดก็ตามนะ ล้วนต้องอาศัย กำลังบุญในตัว หนุนนำ
ได้อัญเชิญ
ให้ไปสู่เป้าหมาย
ผ้าไตร
สู่
จักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป้าที่ตัวเองต้องการที่ปรารถนาไปสู่ความสำเร็จนะ
เราจะได้ร่วมกันปฏิบัติ
ชีวิตของเรามีแค่สองอย่าง มีบุญกับมีบาป
ดังนั้นท่านใดที่
บุญก็จะจะคอยส่งเสริมสิ่งที่ดีงาม
อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับก็ขอความกรุณา
ส่งผล สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเรานะ
ปิดสัญญาณ
บาปก็คอยคอยปิดกั้นคอยฉุดรั้ง
สักครู่นะครับเพราะว่าบุญกฐินนี้
คอยกดดันคอยทำลาย
เป็นบุญใหญ่
ทำลายล้างนะ
ที่ผมได้อ่านไปนั้นเป็น
โอเค เอาบุญมาฝาก เดี๋ยวลุงหมอก็จะไปทอดกฐินที่ธุดงคสถานวัดสาขา
ได้ เล่า ฟังได้ลง
ของพระธรรมกายที่ประจวบคีรีขันธ์แล้ว
บุญใหญ่และก็บุญมาก